ในเวอร์ชั่นต่อไปมันจะมีตู้รวม Sumeru เข้ามาเนอะตัวละครที่เขาให้กดเนี่ยก็จะมีเดย่าเอาให้แต่วันเดอร์เลอร์ไซโนนิโรและทาเนนิถูกปะ ถามว่าตู้รวมตู้เนี้ยน่ากดมากน้อยแค่ไหน กูก็ต้องบอกตรงๆเลยว่า แม่งไม่น่ากดสักตัวเลยเว้ย เหตุผลมันง่ายนิดเดียวครับคนดู ก็คือตอนที่มึงจะกดสักตัวละครนึงเนี่ยมึงชอบถามตลอดเลยว่า เออตัวเนี้ยดีไหมตัวนี้เก่งไหมถูกปะแล้ววิธีการวัดความเก่งเนี่ย ส่วนมากเขาจะวัดกันที่ว่า ไอ้ตัวละครพวกเนี้ยจบคอนเทนต์ end game อย่าง Spiral Abyss หรือหมอกแดงเร็วหรือช้าถูกไหม ซึ่งกูจะบอกว่าตัวละครพวกเนี้ยมันจบคอนเทนต์ end game ค่อนข้างช้าครับ สังเกตได้จากไอ้พวกที่ลงคอนเทนต์ Spiral Abyss หรือหมอกแดงเนี่ย เขาแทบจะไม่ใช้ตัวละครพวกนี้เลยเว้ย ส่วนมากเขาจะใช้อะไร เขาก็จะใช้พี่นิวอเล็ก โมลานี่ คินิส มาวิก้า วาเลซ่า หรือไม่ก็สเกิร์ตถูกปะซึ่งไอตัวพวกเนี้ยมันจบคอนเทนต์ end game ไวมาก ดังนั้นใครที่อยากจะหาตัวละครเพื่อเน้นจบคอนเทนต์ end game นะ ไอตัวพวกเนี้ยกูไม่แนะนำให้กดเลย ไปกดพวกตัว meta จะดีกว่านะ ก็ตัวละครที่กูบอกไปนั่นแหละพี่นิวอเล็กอะไรก็ว่ากันไปอะนะ แต่ถ้าใครอยากกดเพราะอวยเนี่ย อันนั้นก็เรื่องของมึงนะครับ ส่วนอาวุธประจำตัวเนี่ย อันนี้ไม่มีอะไรพูดเป็นพิเศษเนอะก็กดเอาไว้ใช้กับตัวนั้นนั่นแหละ ก็อะไรอะประจำตัวนิโรมึงก็กดให้นิโร ประจำตัวทันทีมึงก็กดให้ทันทีครับ มึงไม่ต้องหวังเอาไปใช้กับตัวอื่นครับ เพราะว่า มันไม่คุ้มกันเนอะอ่ะตามนี้นะ